ปลาช่อนนะครับ ตัวเล็กมาก ใหญ่กว่าหลิวหน่อยครับ ก็กัดเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ ตีไปไม้แรกเอง น่าปลาน่าจะอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ก็ตัวนี้มันมันเล็กไปหน่อยนะครับ ก็จะปล่อยไป ตัวโอ้ย แรงดีซะด้วยตัวเล็ก อืมไม้เดียวก็เอาเลยชอบหลิวสิท่า โอ้ยปลดยากด้วย นี่ครับ ผมโยนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ชันลงไป โอเค ปล่อยมันไปก่อน หมายโล่งๆนะครับ ลองหลิวจัดเต็ม ตัวนี้หลิวจัดเต็มสีเงินนะครับ สุดยอดมากครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ชอบหมด